สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาเดเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะอยู่ที่ Fishing God กันเช่นเคยทุกคนทุน หนึ่งพันสี่ร้อย เราขอไปที่ห้อง วี ไอ พี เลยละกัน มา ขอสวยๆ ยาวๆ มาดีมาดี อือหือยังไง โอ้ย ขอนี่ละกัน อุ้ยแมงกะพรุนไฟฟ้าช็อตมาสวยๆ โอ้สายฟ้าไม่ค่อยฉ่ำว่ะทุกคน สามร้อยห้าสิบ โอเค มา ขออีกรอบได้ไหม ไอ ไป แล้ว
Dragon King Treasure.
โอ้ยขอถุงสมบัติ โอ้ทุกคนรอดไหมเนี่ยวันเนี้ยอุ้ยถุง สมบัติมา
Golden Fortune Bag.
ขอนี้แล้วกันนะ โอ้ยหนึ่งพัน
Congratulations, your fortune has arrived.
อ่ะก็ถือว่าได้อยู่ คิดว่าได้ร้อยเดียวสิบบาทอะไรอีกนะ อ่ะสวยมา
All the wealth of the ocean belongs to you.
ดี ยังไง มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้
You are rich.
สวยมาสี่ร้อย อุ้ยทะเลเพลิงมาดิทุกคน โอ้โห ขอทะเลเพลิงสวยๆ จัดมา ไปเลยจ้า อู้รอบรอบนี้ร้อยนัดนะ อู้ทำไมยิงไม่ได้อะไม่แตกเลยแต่ตัวเล็ก อู้อหย่างวะ โอ้โห ขอตัวเล็กแล้วกันนะทุกคนนะ คือมา มา สักตัวเถอะ โอ้ ร้อยสี่สิบทุกคนยิงแตกสักตัวน้อยๆ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยวันนี้ทำไมตึงจัง มา มันอาจจะไปแตกแบบปลายๆก็ได้ อ้าว
Golden Fortune Bag.
ขอตรงนี้แล้วกันนะ
Wealth and prosperity belongs to you now.
โอ้โห สองร้อย อู้ มีสี่พันด้วยทุกคน เสียดายว่ะ อุ้ยหกร้อย
Congratulations.
อุ้ย สองร้อยมา ยังไง เราเพิ่มเบ็ดสู้ไปเลยแล้วกันทุกคนเอ
The fortunes favor you, lucky one.
อสอง พันมังกรมาดิ โอ้ย รอดไปนะทุกคนนะ ขอสวยๆ ขอสวยๆ ยังไง ฉลามมาสิ เมื่อกี้เบ็ดสิบมันตึงอะ ก็เลยปรับเบ็ดสู้มาแล้ว อ่ะ แมงกะพรุนไฟฟ้าช็อตมา
You can become a king now.
โอ้โห สามร้อย เก้าร้อย ก็ถือว่ายังไม่ฉ่ำนะทุกคน มันได้เยอะกว่านี้อะ แมงกะพรุนไฟฟ้า มาดิ ขอสวยๆ ยังไง อือหือ โอ้ ว่าแล้ว มันเปลี่ยนด่านนี่เองทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจัดฉลามไปเลยละกัน จะได้ไหมเนี่ย ทำไมวันนี้มันตึงๆ อ่ะ สวยหนึ่งตัว ขออีกหนึ่ง
That was awesome, bro.
ขอสวยขออีกหนึ่ง มาดิ ได้ไหม เรายิงสลับตัวเล็กไปนะทุกคน โอ้ ตึงเปี้ยเลยว่ะตัวสุดท้าย เออ เจ็ดร้อย ก็ถือว่าสวยงามขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวเรารอด่านถัดไปเลยละกันนะทุกคน มา ยาวไปนะวันนี้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยทุกคน ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที ซี ซี มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ มา ขอช่ำๆ ใส่ยาวนะทุกคนนะ เราจะเริ่มจากตัวเล็กไปก่อนละกัน ยังไง โอ้ยแมงกะพรุนมา ช็อตมา สวย โอ้ยรอบนี้ โอ้ยอย่างช่ำ โอ้สองพันสามนี่ต้องแบบนี้ โอ้ขึ้นมาสี่พันแปดแล้ว อ่ะ ก็ถือว่าสวยงามนะกำไรแล้ววันเนี้ย อ้าว กระเป๋าสมบัติมาอีกแล้ว ขอหลักพัน โอ้โอ้หนึ่งพัน เสียดายสี่พันว่ะทุกคน อ่ะ ขึ้นมาห้าพันสี่นะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที ซี ซี เนี่ยนำหน้าด้วยนะจ๊ะ
You are rich.
โอเค สวย ยังไง มาสิ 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 โอ้สวยสองร้อย
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้ย ขออีกหน่อย กระเป๋าสมบัติอุ้ย
You are rich.
อะไรอ่ะอู้รางวัลต่อเนื่อง
All the wealth of the ocean belongs to you.
ขึ้นรัวๆ โอ้เอาดิ เอาดิ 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 ยังไงขอ นี่เดี๋ยวมันไปแล้วก็จะ โอ้พันหก โอเค โอเคค่ะทุกคนวันนี้ขึ้นมาห้าพันแล้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไป อี พี ต่อไปมีมาแน่นอน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเด้อ